สวัสดีครับผม
ครับตอนนี้ก็
คือเก่า
ได้แล้วครับเนี่ย
โอ้ครับ วันหยุด
เรื่องลูกค้ามา
วันหยุดวันหยุดครับคือเก่ามาดิ แต่ว่าได้ของดีของดีมากเลยครับ
มันนี่สีตีเมนูครับมันนี่ทีหนึ่งเนี่ย
อ๋อ ของแท้ครับวันนี้ของแท้
น้องน้อยครับน้องน้องน้อยก็เหมือน
งามแล้วน้องนี่เนาะบ่เปื่อนบ่เปื่อนเลย น้องนี่บ่ตกบ่ตกพื้นตกเลยครับวิเศษเลย สวยงามสวยงาม วันนี้เขาจัดเมนูยังวันนี้
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งบ่ สเปลี่ยนครับตะกี้เขาต้มเนาะ อันนี้เชฟ เชฟไอเชฟวอดเพิ่นเล่นแนะนำว่าเห็นลองหนึ่งมึง จะสิแขน ครับวันนี้สิลองเปลี่ยน สวยงามสวยงามโอ้ดอกงามมาอ่าครับลงมาขาสิเฮ็ดแบบไหม แต่ก่อนข้าวต้มวันนี้สิหนึ่งเนาะ เชฟโบ๊ทครับวันนี้รังสรรค์เมนู นึ่งน้องงัวจำแจ่วเนาะ มันยังมันยังสิบ่เปื่อยมันสิกึดกึดกึด ฮะ
นะครับเพื่อทีหนึ่งแล้วก็ที ครับเจียวครับเจียวเพียครับเลย
ครับ
หนึ่งหนึ่ง นึ่ง
แท้เพียแท้
เจียวเพียครับนึ่งนึ่งเจียวเพีย
เดี๋ยวอนาคตเดี๋ยวอนาคต อนาคตเดี๋ยวเขา
ที่หนึ่งขายครับหนึ่งขาย
มี เคียงนกเคียงเนื้อสิสิพาเฮ็ดให้เบิ่งครับว่า
เมนูหลายหลากหลาย
ขี้เพี้ยนี่มันต่างกันนะครับ ขี้เพี้ยกับวัวกินหญ้ากับวัวกินอาหารเนี่ยมันต่างกัน โอ้ สวยงามสวยงามมา โอ้นะ เมนูเด็ดจากผมนึ่ง จัดจัดโชว์ใช่ป่ะ นี่ครับเชฟเชฟโอ๊ตครับเชฟโอ๊ต เอเป็นเซียวครับยังก็ เอที่เราดังเพลงอ่ะ
คุณเดชวะ
คุณเดชครับ
บ้านใกล้กันบ้านใกล้กัน
ครับว่ะ
รุ่นรุ่นด้วยกันครับ
สมเด็จป่ะ
รุ่นน้องผมอยู่
สมเด็จป่ะเออ เออนี่บ้านเดียวกันคุณเดชครับเนี่ย
อันนี้โอ๊ตโอ๊ตตรงไรครับ
เออโอ๊ตตรงไรป่ะโอ้โอ๊ตตรงไร คุณเดชคุณเดชสมเด็จ
โอ๊ตนนท์เล่มทอง ไม่ใช่สมเด็จครับนนท์เล่มทอง
ครับผม
โอ้เรียบร้อยแล้วครับเชฟเชฟโอ๊ตเป็นเฮ็ดเรียบร้อยแล้วครับ
อ่าเขาหลังกินหน่อยนึง
โอ้ล่างเราสิได้เวลาหนึ่งนะครับโอ้นี่
ไปครับไป ไม่เอาเปลี่ยนสูตรเขาใส่สูตรหนึ่งมาเลย ว่า
หมอที่ไหม
สูตรสูตรนี่ผู้เฒ่าคนว่า หนึ่งมันสิเน้นสิแขนว่า
ปีนั้นไปแล้วใส่เขาใส่ปลั๊กก็ได้ ขนมดีวะเนอะ
เลยไปเลย
พี่รถพี่รถ
มาขาโชว์บ่
เดี๋ยวช่วยปักปักครับ
ไปครับผมเลย หนึ่งมันสิ มันสิ คือคือมันสิบ่เปื่อยคือเท่าต้ม
ลองมือครับสูตรนี้ผมก็
สูตร
บ่เคยคือกันครับ
สูตรเก่าสูตรโบราณเลยเนี่ย
เคยจะต้มสัวอย่างเดียวนะครับ
สูตรเก่าสูตรโบราณ
ได้แล้วได้แล้วเอาเลย
โอ้รอครับนึ่งรอเลย โอ้ยครับผม หลังจากที่เรานึ่งไป ประมาณชั่วโมงหนึงบ่ โอ้ยโอ้ย โอ้แขนว่ะ มีมีพาปะมีพาปะเนาะ ก็ได้สุกยัง โอ้ได้การได้การได้การแล้วไข่พายไปครับผมเตือกระชุดปะ แดงปะแดงปะ โอ้ยังแดงเขาแดงเดี๋ยวจะผ่าผ่าให้มัน ในข้างในมันได้ก่อนแล้วก็ โอ้ โอ้ เอากันไกลแต่เลยเออโอ้เดี๋ยว ยังแดงอยู่นะ เดี๋ยวหนึ่งจะเข้าครับเข้าปาดให้มัน รับ ความร้อนหน่อยข้างใน โอ้ยนี่นี่ เดี๋ยวกลับมาปิ้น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  นี่ลูกเออโอ้ครับ เดี๋ยวรออีกประมาณ โอ้ชั่วโมงหนึ่ง ในการมาเนี่ย อ่ะปิดฝาไว้ครับ โอ้แกบ อ่าครับหลังที่เรา ไปเลย โอ้ยครับ น้องวัวหลังที่เรานึ่งมา เกือบเกือบสองชั่วโมงเนาะโอ้เด็กการครับแขนเลย ลบไข่สากับแบบไอ้ลากกล้วยไปเลย อันตันอันตันเลย นี่ไม่ต้องเฮ็ดยังไรครับวันนี้เฮ็ดแจ่วแซ่บๆเลยจำเลยเลย เดี๋ยวซอยโชว์โชว์ป่ะไปกินมื้อก็กินใส่ไปโชว์ดู สุกหรือเปล่าก็แดงๆมา
อืมถูกแล้ว
สุกป่ะ
อืม
เออ
อืมมากู
ชิมดู ชิมดูเอาชิมเลย โอ้ โอ้ แซ่บตัว สุดยอดครับผม ของแซ่บอีสานสุดยอดเลยเนี่ย
อู้ครับครับครับ
โอ้ยังนี่ อ๋อหักกล้วยบ่
เจียวเจียวเนี่ย
ของแซ่บอันนี้เขาเฮ็ดแบบสูตรเนาะสูตรแบบ
จุครับ
ผู้เฒ่าบ้านเขาเฮ็ด ก็บ่ต้มเขาสินึ่งเนาะ
ครับจุได้เลย
นึ่งแล้วก็มาจ้ำแจ่วบัดนี้โอ้ยพ่อขาโชว์ดู พ่อขาโชว์พ่อขาโชว์ โอ้ยโชว์ช้าครับช้าครับ ตุ้ยตุ้ยตุ้ยโอ้นี่เนื้อเนื้อเนื้อแซ่ โอ้เนื้อแซ่แจ่วขมครับผม
ตำอะไร
เอาตุ้ยตุ้ยช้าช้าช้า ตุ้ยตุ้ยตุ้ย
ตำไทยเหรอ
ช้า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 
บอกหาแซ่บ
โอเค
ข้ากินนี่จะแซ่บแต่ว่า
อืมไปเลยครับไปเลยครับไปเลย เป็นไงเป็นไง
เอาเลยก่อน
ขึ้นขึ้นบ่ แนะนำให้หนึ่งเนาะหนึ่งหนึ่งแซ่บกว่า
สุดยอด
ได้กัน
หนึ่งแซ่บกว่าต้มให้ในน้ำมันเลย
แก้วนี่เฮ็ดใหม่เนี่ยเดี๋ยว
ได้สูตรใหม่แล้ววะ
นี่นี่เส้นเส้นกวางครับผม อ่า
ครับหนึ่งมาใหม่ๆเลยครับ
นี่ว่าตุ้มโฮมกันครับไอ้น้องตุ้มโฮมกันได้ของดีมาฝากกัน
แก้วต้องแก้วขมนะครับ
อืมนี่เจ้าเขาลอยเลือดเขาลอยเนื้อไว้
นะครับ
แสเนื้อไว้ ช้าช้าช้า อืมไปไหนไปไหน
อืม
ไปไหน
โอ้กึด
สูตร
กึดกึดครับ
อ่าสูตรหนึ่งสิกึกกึก
สุดยอดเลย
สิบสิบเปื่อยสิกึกกึก
อืม แม่นครับครั้งแรกครั้งแรกที่ผมได้กินเนี่ยครับหนึ่ง
สุดยอด
สุดยอดเลยครับ
นี่นี่เนื้อซอยจุเนี่ย โอ้สุดยอดสุดยอดของดีของดีของแซ่บอีสาน กึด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 
เฮ้ยรายการ